แย้มแจ่มใสสนอกใสยิ้มเบิ่งก่อนน่ะ ยิ้ม ยิ้มไม่ยิ้มฟ้าขาด
โอ้ยยิ้มฟ้าขาดบ่ได้ดอกจะยาย
เป็นหยัง
ตีนกันสิไหลคือเจ้า
ลูก
หัวกะงิก
อุ้ย
ปากก็คือปากเป็ด
ว้าว
หูดังกะปึ้ง จับหัวจะลดเท้า
เออ
คือไก่ลกขนบ่เบิดเลยจ้ะยาย
ยาย
หูตึงอีหลีเอ้ย
ความดัน
อีหล่าหน่อยเอิ้นยายอหย่างคือเอิ้นเสียงดังจะยายได้ยินชัดเจน
ว่าจะยาย
ดวงใจมีเรื่องสงสัยจ้า
หา
มีเรื่องสงสัยจ้ายาย
มีเรื่องสงสัยอย่างล่ะลูก
หนูสงสัยว่า
สงสัยยัง
เป็นหยังพ่อหลวงคำมี่ คือบ่มาดูดำดูแดงหนูกับน้องแน่ หนูเห็นพ่อคนอื่นนะเขาดูแลลูกดีกระดอก แล้วพ่อเจ้าของยังบ่เห็นหน้าจักเทียเนาะหลานเนาะ
แม่นจะเอื้อย แม่จ๋ายายจ๋า
จ้าลูกหลา
แววตามีเรื่องสงสัยจ้ะแม่
สงสัยอหย่างล่ะลูก
แววตาสงสัยว่าพ่อหลวงคำมี่เพิ่นบ่ฮักแววตากับเอื่อยดวงใจแล้วแม่นบ่จ้ะแม่ ตั้งแต่แววตาเกิดมาน่ะ ยังบ่เคยเห็นหน้าพ่อเจ้าของจักเธอเลยจ้ะแม่จ๋า
แววตาลูกหลาอย่าไปคิดตังสัน ตอนนี้นะอีพอเพิ่นไปเหตุงานอยู่ในเวียงนะวะ เดี๋ยวอีพอก็กลับมาหาเด้อลูก
อีหลีบ่จ้ะแม่
แม่ละจ้ะลูกหลา
แววตาว่าเฮาไปตามพ่อในเวียงในวังดีบ่จ้ะแม่
สิไปได้จะไหนฮักกันยังมาแม่บอกว่าพ่อไปเฮ็ดงานอยู่
มึงจะซื้อมากอกกูตอนนี้เนาะ
ใจห้อยครับ
ใจเย็น
กัดเลยแม่
หายแท้
ๆอีนี่หนึ่งเขาบ่สุกถึงจักใจหายเสียลูก อีหลาพ่อหลวงคำมีเพิ่นเป็นคนในวัง เพิ่นก็ต้องยากราชการในวังไปหัวเมืองนั่นหัวเมืองนี่ ถ้าเกิดเพิ่นว่างมื้อใดเพิ่นสิฟ้าวกลับมาหาอีหลาทั้งสองบ่แน่นะว่าพ่ออีหลากำลังตาฮักกำลังสิใหญ่เป็นสาว อาจสิเอาเขาไปเล่นในวังก็เป็นได้
โอ้ในวังมีพิซซ่าบ่จ้ะยาย
ตัวไง
อิหยังกะจ้ะยาย
ไม่ลายอีหลาหลานยายไม่ลายบ่ว่าตั้งแต่ฟิตซ่ามีฮอด KFC มีฮอดชาบู มีฮอดปิ่งชู มีฮอดปลาพง อีหลามักบ่
มักจ้ะยายแต่แววตาว่า
ว่าหยัง
มันบ่สำคัญแล้วจ้ะยาย
เอ้าอีหยังสิไปสำคัญก็แนวกินล่ะลูก
ยาสีฟันจ้ะยาย
หัวหาแม่มึงติแม่มึงยืนอยู่นี่
เอากับหัวหาแม่มันน่ะแล้ว
เฮ้ยหลานถามเรื่องยาสีฟันซื่อๆเนาะอีหลา
หามึงเอ้ยเนาะ
เอายาสีฟันมันเป็นอีหยังกับยายก็เหี่ยว
ยายปากเหม็น
หาขวามึงเอ้ยกินหยังบ่กินไปลักกินขี่
โอ้ย
โอ้มึงว่ากูเป็นกระต่ายติ
โอ้ยเป็นหมาแล้วเนาะ
หมากับหมาบับบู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 ดอก
อุ้ยหมาพันธุ์พิษบูหั่นละเจ้านั้น
อีหลา ยายเขี่ยวหมากมันก็เป็นจังสี่ล่ะอีหลาใหญ่ขึ้นมาก็อย่าเขี่ยวหมากเด้อ
โอ้ยบ่เคี่ยวมันบ่ได้
เป็นหยัง
ผู้เฒ่าต้องเคี่ยวหมาก
โอ้ตี้เออมันก็เหม็นน้ำหมากยายนั่นล่ะอีหลาเบิ่งไปเบิ่งมาหลานยายนี่แห้งนับมือแห้งมีแววสวย
อู้สวยได้แม่นะจ๊ะยาย
อุ้ยแววตาสิมาสวยในอีบัวพันธุ์ในจังใดมันก็สวยคือแม่ป้าตัวน้อแม่ป้าเป็นผู้เลี้ยงแหม
แต่แม่หนูเป็นคนขอดแหม่
โอ้ยกูเป็นผู้เลี้ยงมึงแหมแววตา
อย่ามาเถียง
ว้าย
เดี๋ยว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 โอ้ยตายแล้วกูปวดไม่เกณฑ์ หลานมันเป็นเด็กน้อย เด็กน้อยมันบ่ตัว เอาซัดๆให้จะแจ้งเบิ่งดูแม่ป้านิกูเลียนี่บ่สวยเบิ่งใดเหี่ยวลูก
หัวกะงิก
อุ้ย
ปากก็คือปากเป็ด
ว้าว
ผู้ดังกระปึ้ง จากหัวจะลดเท้า
เออ
คือไก่ลกขนบ่เบิดเลยจ้ะยาย
โอ้ยจิมมี่
มานี่
เออ
แม่ป้าแดน
เออ
แม่ป้าแดนเขาไปจุดอ่อยไฟใหม่มาจ้ะยาย
โอ้
หน้าก็เลยแหล่แบบนี้
เออกูว่าละตัว
หัวนี่คือจิบ่ถือแซมพูแล้วเทียนเนาะหามึงเอ้ยเนาะ
อีหล่า เรื่องสวยบ่สวยเดี๋ยวมีเงินเฮาก็สวยได้ การเฮาเป็นแม่ค้าแม่ขายนี่มันสำคัญ ถ้าเฮาขายของบ่ได้เฮาก็บ่ได้เงิน เรียกลูกค้าเข้าร้านต้องยิ้มแย้มแจ่มใส แม่นบ่
แม่นแล้วอีหลา มื้อนี้มาขายสิ่งขายของ เพราะฉะนั้นอีหลาต้องยิ้มแย้มแจ่มใสลูกค้าเพิ่น
บ่แม่นเด้ยายปาน
อุ๊ยยายปานมานี่
ยายปานเคยสอนว่า
ว่า
ถ้าเฮาเป็นแม่ค้า ให้หน้าบูดใส่เพิ่น
โอ้ยบ่ได้ว่าจักเทื่อดอก ให้ยิ้มแย้มแจ่มใสสนอกใสยิ้มเบิ่งก่อนน่ะ ยิ้ม ยิ้มไหม ยิ้มฟ้าขาด
โอ้ย ยิ้มฟ้าขาดบ่ได้ดอกจ้ะยาย
เป็นหยัง
ตีนกาสิไหลคือเจ้า
ว้าย พี่น้องเบิ่งแน่ ตีนกาว่าไปทางไปหน้าโลด <laughs> สามเส้นเนาะลูก
ไปไปไป อย่ามาเว้าเล่นเว้าหัวอยู่นี่ ไปขายของ
เส้น
แล้วสิบ่มีเงินซื้อข้าว พาแม่ไปห้องน้ำ